ต่อไปเป็นการเลือกตั้ง คณะกรรมการกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาตินะครับ เชิญท่านสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการนะครับพร้อมทั้งผู้รับรอง5ท่านเชิญครับ
เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมสัมพันธ์ มะยุโซสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนราธิวาสเขต2พรรคพลังประชารัฐผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินจำนวน15ท่าน ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวน4ท่าน 1. นางสว่างจิต เลาหะโรจนพันธ์ 2. นายชัยวัฒน์สถานวรวิจิตร 3. นายองค์การชัยบุตร 4. นายสุรพันธ์ ไวยากรณ์ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน5ท่าน 1. นายนรเศรษฐ์ สิริโรจนกุล 2. นางเกรียงไกร กิติธเนศวร 3. นายสมเกียรติตัน ดีลกตระกูล 4. นายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล 5. นางสาวปิยนุชยินดีสุข ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวน2ท่าน 2. นายลักษชัยโชติชัยวัฒนากร 2. นายธน พัฒน์ศรีชนะ ในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน2ท่าน 1. นายสัมพันธ์ มะยุโซ 2. นายนเรศ ธำรงทิพยกุล ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1ท่าน 1. นายปรเมศจินา ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวน1คน 1. นายชาตรีหลาผมขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับเชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ 1. นางสว่างจิต เลาหะโรจนพันธ์ 2. นายชัยวัฒน์ สถาวรวิจิตร 3. นายองค์การชัยบุตร 4. นายสุรพันธ์ ไวยากรณ์ 5. นายนรเศรษฐ์ สิริโรจนกุล 6. นายเกรียงไกร กิตติธเนศวร 7. นายสมเกียรติ ตันดิลกตระกูล 8. นายอาทิตย์ หวังสุภกิจโกศล 9. นางสาวปิยนุช ยินดีสุข 10. นายรัฐชัย โชคชัยวัฒนากร 11. นายธนพัฒน์ ศรีชนะ 12. นายสัมพันธ์ มยูโซะ 13. นายนเรศ ธำรงทิพยคุณ 14. นายปรเมศ จินา และ 15 นายชาตรี ร่าพรหม
ครับ